กอ.รมน.จังหวัดตราด เปิดเวทีขุนด่านเสริมสร้างสถาบันหลักของชาติ ณ บ้านราษฎร์สามัคคี ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองตราด นาวาเอกไพฑูรย์ เพ็ญต่าย รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราด มอบหมายให้ เรือเอกอุดม ฟักเทพ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มงานรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน กอ.รมน. จังหวัดตราด หัวหน้าชุดขุนด่านจังหวัดตราด นำทีมงานขุนด่านลงพื้นที่หมู่ 12 บ้านราษฎร์สามัคคี ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด โดยมีนายกนก ใจรัก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังกระแจะ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หมู่ 12 และชาวบ้านจำนวนกว่า 70 คน ร่วมรับฟังการบรรยายเสริมสร้างสถาบันหลักของชาติ การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ซึ่งการจัดเวทีดังกล่าวเป็นนโยบายของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เรือเอกอุดม ฟักเทพ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มงานรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน กอ.รมน. จังหวัดตราด หัวหน้าชุดขุนด่านจังหวัดตราดกล่าวว่า วัตถุประสงค์ในการจัดเวทีในครั้งนี้ เพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีในระดับหมู่บ้าน ตำบล และเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยมีวิทยากรขุนด่านจังหวัดตราด ด้านพุทธศาสนา ด้านสุขอนามัยสิ่งแวดล้อม และความมั่นคงของชาติ บรรยายให้ความตระหนักรู้และซาบซึ้งในสถาบันหลักของชาติ พร้อมทั้งรับฟังปัญหาในการดำรงชีวิตของประชาชน ปัญหาในการทำกิน ที่ดินทำกิน และปัญหาในชุมชน พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชน ร่วมกันรณรงค์สวมหน้ากากอนามัยไปในที่ชุมชนแออัด หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เพื่อป้องกันโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด-19 ตามมาตรการป้องกันของรัฐบาล เป็นต้นครับ